ก็ Volvo สี่ร้อยสี่ คันนี้ก็ได้มาประมาณปีกว่าแล้ว เนี่ยคันนี้จะเป็นรถลินฟ็อกเก่านะทุกคน เนี่ยมันทำมันใหญ่มากเลย ใหญ่มาก จะพาทุกคนชมนะนี่คือถังลม ถังลมเขาถังไม่ใหญ่นะเออสังเกต Volvo อย่างเงี้ย Volvo อะถังลมจะไม่เยอะแล้วก็ถังไม่ใหญ่ด้วย โอ้กว้างจริง สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องนนท์ทรัคไทยแลนด์นะครับผม เดี๋ยวไม่ได้กินหมูปิ้งอีกหรอก นี่ครับก็จะพามาชม Volvo สี่ร้อยสี่ อืม ไม่จบไม่สิ้น นี่ครับ ก็ Volvo สี่ร้อยสี่ คันนี้ก็ได้มาประมาณปีกว่าแล้ว นี่ครับคันนี้จะเป็นรถลินฟ็อกเก่านะทุกคน เจ้าของไปเอามา รถเก่าลินฟ็อก ยังไม่จบไม่สิ้น เนี่ยโอ้โหผมก็เพิ่งเคยเจอเห็นเหมือนกันทุกคน เนี่ยมันทำมันใหญ่มากเลย ใหญ่มาก นี่ครับสี่ร้อยสี่ อ้าวล็อกซะแล้ว ก็ตัวนี้จะเป็นถังน้ำมันหกร้อยลิตร หกร้อยลิตรนะครับ แต่ยังใหม่กิฟอยู่เลย พี่วัดบอกอยู่กับพี่วัดประมาณปีนึงแล้ว ก็รถคันนี้ใช้ยางสองเก้าห้าทับแปดสิบนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟยี่ห้าทำให้มันดูใหญ่ใช่ไหม <coughs> เครื่องปั่นไฟตัวนี้ยี่ห้าเหมือนกันแต่มันทรงมันใหญ่นะ ก็อู่ช่างศักดิ์เหมือนเดิมแล้วใครสนใจก็โทรไปเลยเครื่องปั่นไฟนะครับ ใครๆก็ใช้ ช่างศักดิ์ ตัวนี้จะเป็นถุงลมหมดเลย หนึ่งสองสามสี่ ก็คือคร่าวๆเลยอะผมจะรู้ว่าคันนี้ดาวมาเท่าไหร่นะแล้วก็ผ่อนเดือนเท่าไหร่ จะพาทุกคนชมนะนี่คือถังลม ถังลมเขาถังไม่ใหญ่นะเออสังเกต Volvo อย่างเงี้ย Volvo อะถังลมจะไม่เยอะแล้วก็ถังไม่ใหญ่ด้วยนะ แต่ว่าการปั๊มลมเขาเนี่ย เร็วมากแล้วลมเหลือๆเลยทุกคน นี่ครับช่วงล่างเขาเป็นถุงลม ถ้าเป็นแหนบเนี่ยจะไม่มีถุงลมเลยมันก็จะเป็นแหนบหลับ ทั้งสองฝั่ง ตัวนี้ น่าจะเอาเดี๋ยวจะถามกันอีกเดี๋ยวถามพี่วัดอีกทีนะครับอันนี้แกก็ไปทำมาใหม่เพราะว่าวิ่งตู้เย็นเนี่ยต้องต้องมีที่เดินขึ้นนะครับ นี่แกเพิ่งล้างรถ เดี๋ยวพี่วัดไปไหน จะพาชมข้างในครับผมนี่ครับผม ก็เจ้าของรถมาแล้วพี่วัด กับพี่วัดนี่รู้จักผมมาก็สาย YouTube ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
พี่วัดเห็นผมมาสาย YouTube แกก็ไม่คิดนะครับว่าจะได้มาร่วมงานกัน นี่บนไดสามขั้นเลย โอ้โห ผมชอบเนี่ยกลิ่นมันหอมพี่มันหอมเพราะอะไรผมมันกลิ่น มันกลิ่นของยุโรปอะ
นั่นแหละข้างกระจกอ่ะ
ไม่มันมันมันกลิ่นของยุโรปมันจะกลิ่นหนังหรือกลิ่นอะไรพี่ นี่ครับจะสตาร์ทแล้ว โอ้ โหกว้างจริง
ร้อนร้อน
โอ้ นี่เหมาะเลย อันนี้ตู้เย็นไหมพี่หรือว่าไม่ใช่
ตู้เย็นตู้เย็น
ตู้เย็น
มีตู้เย็นด้วย
อ๋ออันนี้จะเป็นตู้เย็น นี่อ๋อ แต่ก็ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ ตู้เย็นอย่างเงี้ยมันกินไฟไหมพี่ ปิดประตูก่อน
ยังไม่ได้เคยได้ใช้เลย
อืม ยังไม่เคยได้ใช้เลย
<laughs> มันน่าจะน้ำยาบดนั่นแหละ
อ๋อ
ซื้อมาก็ยังไม่ได้ไปเติม
อ๋ออันนี้มันจะมีให้ทุกคันใช่ไหมพี่ผมเห็นอยู่ผมสังเกตอยู่ถาดใบเนี้ย
ใช่
อ๋อถ้าถาดใบนี้ไปมันก็เหมือนคอนโซลมันว่างเลยนะ
ใช่ <laughs> ใช่
นี่ครับ ก็ ทรงนี้ผมก็เคยได้ถ่ายไปแล้ว เคยผมเคยเห็นอีกตัวนึงที่มันเป็นเกียร์กดอะพี่
อ๋อมันจะมีรุ่นรุ่น รุ่นออกมาแรกๆนะเกียร์กดไม่ใช่เกียร์แบบนี้เนาะ
ใช่ เดี๋ยวผม จะเอาให้ได้
จัดไป
ลูกคนที่สองเลี้ยงตรงนี้เลย
เออ
ผมอยากได้ เพราะว่าสามหกมันค่อนข้างจะแคบเนาะพี่เนาะ
จัดไป
คันนี้พี่วัดดาวมาเท่าไหร่ครับพี่
ใช้เงินดาวไป อาตีไปสามแสนห้า
เฉพาะหัว
เฉพาะหัว
เฉพาะหัวสามแสนห้า
รวม รวมประกันรวมอะไรหมดด้วยนะ
ครับ
จบที่ประมาณสามแสนห้า
อืมรวมประกันหมดจบที่สามแสนห้า
อ่า
แล้วแล้วแล้วผ่อนอ่ะพี่
ผ่อนนี่เดือนละสี่หมื่นห้าเฉพาะหัวนะ
เฉพาะหัว
อ่า
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า ก็คือตอนที่ออกมานะยัง ยังไม่กะว่าจะมามาออกหางก้างไงแต่ว่าจะไปวิ่ง
อ๋อ
วิ่งหางคอกวิ่งหางคอกอยู่บ้าน
ออกสี่สี่ศูนย์ไปวิ่งไอ้นี่ทุกคนออกสี่สี่ศูนย์ไปวิ่งอ้อยครับผมวิ่งหางอ้อย
วิ่งคอก
วิ่งคอกแล้วทีนี้ก็มาพอมาเจอสายตู้เย็นก็ซื้อหางก้างเลย
พอ พักพวก อ่าชวนมาลองตู้เย็นดูก็มาเช่าหางเขาก่อน
อ๋อ
มาเช่าหางก็สามเดือนก็
ครับ
รู้สึกว่ามันโอเคชอบก็
ครับ
ตัดสินใจซื้อเลยสองหาง
อ๋อพี่วัดนี่ไม่เคยอยู่ในวงการตู้เย็นมาเลยใช่ไหม
ไม่เคยเลยไม่เคยเลย
เพิ่งมาอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมพี่
เพิ่งมาอยู่ที่นี่แล้วก็ก็มาเจอ
อ๋อ
<laughs> ทีมงานเรานี่แหละเจอช้างนี่แหละ
อ๋อ นี่ครับเออมี
ตัดสินใจเลย
ใช่คนเคยถามว่า สายงานหากันยังไงส่วนใหญ่มันจะเป็นกับเพื่อนกัน
อ่า
เพื่อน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 อย่างนี้นะพี่เนาะเพื่อนต่อเพื่อน
เพื่อนต่อเพื่อนใช่
พี่วัดก็ได้มาอยู่ตู้เย็นแล้วเป็นไงถูกใจเลยไหมพี่
ซื้อสองหางเลย
<laughs> ก็ก็พี่วัดนี่มี Volvo แล้วคันนึง Volvo คันนั้นไม่ได้ผ่อนนะพี่เนาะ
<laughs> ไม่ผ่อน
ก็ผ่อนสองหาง กับอีกหนึ่งหัว
ใช่ พอมาเจองานตู้เย็นคิดว่าชอบก็เลยดึงคันนั้นเข้ามาวิ่งด้วยกันเลยซื้อสองหางเลย
เออ
<laughs> ก็เลยก็เลยเป็นหนี้เพิ่มอีก
<laughs> อุ้ยแป๊บเดียวพี่ โอ้โห สะอาดมาก เออกลิ่นมันจริงๆอะพี่กลิ่นหนังนี่แหละผมว่า
ใช่ไหมมันจะมีไอ้ไอ้ไอ้ที่ฉีดไอ้ตัวข้างกระจกก็หอมเหมือนกันนะตัวนั้นอ่ะ
กลิ่น อืม เพราะว่าผมไปนั่งผมผมเคยนั่งอยู่ประมาณสามคันแล้ว กลิ่นมันจะมันอย่างนี้เลยพี่
กลิ่นยุโรปเหรอ่ะ
ใช่กลิ่นยุโรป
ก็อาจจะใช่
แต่แป๊บเดียวนะเข้ามาสตาร์ทรถแป๊บเดียวเย็นฉ่ำเลย
เออ
ยังไม่ถึงอ่าผมถ่ายสี่นาทีแต่ตอนนี้เย็นฉ่ำเลย
เย็นมากแอร์
อืม
ใช้งานดีโอเคเลยแหละ
โอเคตั้งแต่ได้มาเนี่ยพี่อันนี้เป็นรถดินฟอกเก่า
ลิ้นพ่อเก่า
ตั้งแต่ได้มาพังอะไรบ้างไหมพี่มันมีปัญหาอะไรบ้างไหม
คันนี้ยังไม่ได้เคยทำอะไรเลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องวิ่งอย่างเดียวปีหนึ่งแล้ว
โอ้โหถือ โอ้โหถือว่า แล้วโอ้โหถือว่าโชคดีมากพี่
เออ
มันมีเพื่อนๆด้วยแบบเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอ่ะเขาได้มายังไม่จบเลยนะตอนนี้ครับใช่
เออ เพราะว่าเราซื้อมือสองมันก็เหมือนเสี่ยงดวงนั่นแหละเพราะว่ารถมันใช้งานมาแล้วแต่คันนี้ก็ถือว่าโชคดีมาก
มัน ใช่ รถใช้งานมาแล้ว ใช่
เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปสองรอบเอง
อืม
วิ่งงานอย่างเดียว
เดี๋ยวเผื่อพี่วัดไปเอาคันใหม่เดี๋ยวผมคันนี้บอกนนท์เอาไปผ่อนต่อนะเด้อ
เออ <laughs> จัดไป
<laughs> มีแต่จะเอาเพิ่มเลยพี่วัดอย่างเดียว <laughs> พี่วัดนี่ก็สองคันแล้วนี่ครับคนสู้ชีวิตเหมือนกัน
เออ
สองคันแล้ว คันแรกตอนที่พี่ออกคันนั้นมายากไหมพี่
คันนั้นเป็น ออกธกสมานะพ่อออกให้
อ๋อ พ่อให้ธกส
เออเราไม่ได้ออกไฟแนนซ์
อ๋อ
ก็เลยจบที่ธกสเอาเงินสดมาซื้อเลย
ครับของเงินสดมาซื้อ
ผ่อนธกสเอา
ผ่อนธกส
ใช่
ดอกก็ถูกลงนะพี่เนาะ
ดอกเบี้ย รู้สึกว่าได้หกบาทได้ห้าบาทห้าห้าจุดห้านี่แหละของธกส
ห้าบาท ของผมมันหกบาท
ต่อปีนะ
ใช่ประมาณประมาณกัน
อืม
อืม อันนี้พี่วัดก็เลยกำลังจะข้ามไปรับหางที่ฝั่งลาวแล้วนะครับก็ เมื่อคืนนี้นอนด้วยกัน <laughs> ดาวสามแสนห้า ผ่อนเดือนละจบที่สามแสนห้ารวมประกันเฉพาะหัว
ใช่ใช่
แล้วก็ผ่อนเดือนละสี่หมื่นห้า หางอะพี่หางหาง
หางมีอีก ผ่อนหางรู้สึกว่าหางละ หนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หางละหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หน่อยหน่อยใช่
ก็ตีไป
ไม่ถึงไม่ถึงหมื่นสอง
อ่ะก็ตีไปสองหางอะสองหมื่นสาม
อ่ะ ใช่ประมาณ
สองหมื่นสาม หกหมื่นหกหมื่นแปดณตอนนี้ของของรถใหญ่
ใช่
หกหมื่นแปดต่อเดือน ยังไม่รวมของเล็กๆอีกนะครับมีไหมพี่เล็ก
หมายถึง
ๆรถยนต์รถอะไรพวกเนี้ย
อ่า ไม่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 มีรถไม่มีรถยนต์ไม่มีรถเล็ก
โอ้โคตรอิจฉาเลยผม
<laughs> รถรถยนต์ไม่มี
โอ้
มีใช้ของแฟนอยู่
ใช่
ยังยังไม่ได้ออกรถยนต์
นะแล้วออกมาก็
เอาเอารถบรรทุกก่อน
ก็ไม่ได้ขับอยู่ดีอะพี่
เออ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้
อย่างผมเอามาน่ะ
ก็พอมีใช้อยู่
ใช่กี่ปีแล้วก็ไม่รู้ยังเพิ่งเล่นกี่หมื่นโลเอง
เออ
นี่พี่วัดก็จะไป
สายบรรทุกครับ
วิ่งงาน สายบรรทุก
เน้นบรรทุกอย่างเดียวยังไม่เน้นรถเล็ก
เนี่ย ใช่เดี๋ยวอันนั้นอ่ะเอาเมื่อไหร่ก็ได้นะพี่ถ้ามันขึ้นมาถึงระดับนี้แล้วนะ
<laughs> เออ
ในความคิดผมนะอันนี้นะ แต่อันนี้ผมไปเอามาก่อนนะ
ก็ ก็ก็ยังยังได้สู้กับหนี้ไปอีกเยอะอยู่
ใช่
สู้กันไปเรา
อันนี้มันรถหาเงินอันนั้นมันออกมามันมัน
ใช่
มันจอดอ่ะมันจอดกินเงินอ่ะ
อ่า รถทำเงิน
รถทำเงิน
เน้นทำเงินก่อนช่วงนี้
เดินทำเงิน
ยังไม่เน้นใช้เงิน
อืมเหลือกี่ปีเนี่ยพี่วัด
<laughs> ทำไว้ห้าปีนะ
ห้าปี
ไปแล้วปีหนึ่งละเหลือสี่แล้ว
ปีเหลือสี่ปี
อ่า
สี่ปีอยู่แค่เอื้อมเนี่ย แต่กว่าจะถึงนะเอื้อมตรงนี้นะกว่าจะถึง
<laughs>
<laughs> ของผมเพิ่งได้สี่เดือน
อ่าของนนท์ทำไว้กี่ปี
ห้าปีเหมือนกันพี่หัวหางห้าปี
ทำห้าเหมือนกันใช่ก็เผื่อไว้ไงเผื่อเผื่อเหตุไม่คาดฝันกลัวส่งไม่ได้แล้วก็ต้องเอาเอาให้ส่งน้อยๆที่สุด
ใช่ ใจผมว่าอยากผ่อนหกปีถึงเจ็ดปีหกปี เพราะว่าผมอยากให้ราคามันต่ำลงมา
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราจะแป๊กตอนไหนเราจะยังไงยังไงเพราะว่างานบรรทุกเราก็รู้ๆกันอยู่นะพี่เนาะ
ใช่ งานบรรทุกน่ะมันไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรเจอเศรษฐกิจ
ใช่
ดีหรือว่าเศรษฐกิจเป็นพิษอย่างเงี้ย เจอได้ทุกสถานการณ์
ถ้าคุณ ถ้าเดินได้แบบตลอดคุณก็โชคดีไปอะเนาะเพราะเราไม่รู้ล่วงหน้า
ใช่
ว่ายังไงหนึ่งเลยวิ่งงานเงี้ยอ้าวรถอาจจะเสียจะเป็นนู่นเป็นนี่
อืม
ใช่แต่ของผมได้มาสี่เดือนเนี่ยยังยังไม่มีปัญหาอะไร
ถือว่าโอเคอยู่นะ
ใช่ผมก็รอดูว่ามันจะยังไงต่อพี่
มีปีหนึ่งละผ่านไปเร็วเหมือนกันนะปีหนึ่งแป๊บเดียว
ปีหนึ่งแล้ว เนาะ ปีหนึ่ง โอ้ แต่ผมชอบมันสวยดี อันนี้ก็สลูปเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ใช่
อืม มีข้างในกว้างมาก แอร์พี่แอร์แอร์พี่วัดจะติดยังไงแอร์ติดไหม
ถ้าติดคงติดตรงนี้กัน
เนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยยังไงเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะ
ใช่
เราเราแบบว่ายกออกแล้วก็ครอบลงเลยไหม
น่าจะอย่างนั้นรอรอดูของพี่ตีก่อน
อ๋อ
ให้พี่ตีไปติดมาก่อน
อ่ะ เออแกแกบอกว่าจะติดอยู่พี่ตีสแกนเนียจะติดอยู่
สแกนเนีย
แต่ผมเคยเห็นน่ะที่ผมเคยเขาเอาแอร์บ้านแขวนตรงนี้เลยพี่วัด แอร์บ้านน่ะตัวน้อยๆที่เหมือนอยู่ในห้องเราใช่ไหมแขวนตรงนี้เลย
อืม
แล้วก็เอาอีตัว อีตัวปั่นลมอ่ะอีตัวเขาเรียกอะไรออยคอยมันอ่ะ
อยู่ข้างนอกใช่ไหม
เอาไว้ข้างนอก
เหมือนรถลาว
ใช่ประมาณนั้นมันเพราะว่าสี่สี่ศูนย์นะตรงนี้มันแขวนได้มันใหญ่ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้พี่วัดเสียบไฟเย็นมากเย็นจริงๆเพราะผมเคยเห็น
อืม
Volvo สี่ร้อย คันหนึ่งใส่อยู่ผมเคยไปถ่ายเขาอยู่
อืม
เย็น แต่มันเจาะรถ
เจาะอ่ะ
เจาะเลยพี่ เจาะสองรูรูน้อย
เดี๋ยวรอดูตรงที่ติดตรงนี้ก่อนถ้ามันตรงนี้โอเคมันไม่เกะกะไง
ๆอืม ครับ
ถ้าได้ตรงนี้มันไม่เกะกะ
อืม นี่ผมได้นั่ง สี่สี่ศูนย์อีกแล้วไปพี่วัดเดี๋ยวไปรับหาง
โอเคครับ
ไปพี่วัดขอบคุณมากครับ
โอเค
เดี๋ยวเจอกันสวนทางกันอย่างเดียว
ครับ เออ
วันนี้ผมก็สวนทางกับพี่วัดเอ่ออยู่อะไรสระแก้ว
<laughs> สาแก้วใช่
เออผมกลับมาทันเดี๋ยวผมรับหางตอนเย็นเดี๋ยวสวนแล้วก็
โอเค
<laughs> เดี๋ยวผมเอานี้ลงให้พี่
ครับ
โอ้ยลงยาก
นนท์คุณแก
เอากุญแจเนี่ยผมไปแล้วเดินทางแล้วนะพี่วัด ก็ไปทางจันทบุรี ไป เดินทางปลอดภัยครับพี่ ก็คันนี้โครงการหมวกเต็ม ก็ยังไม่มีเวลาไปใส่กันนะครับ ไปครับผมสวยจริงทุกคน เนี่ย ไปครับผมเดินทางปลอดภัย ก็ใครมารับชมคลิปนี้ขอขอบคุณมากครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม ยังไม่ได้ล้างรถเลย โอเคครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับผม